เห็นนี้เป็นสายแพนะครับ ที่เรียกกันทั่วๆไปคือเป็นสายแพ มันจะอยู่ในวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ คุณแกะโน้ตบุ๊กมานะนะครับ หรือเป็นวงจรอิเล็กทรอนิกส์ตัวอื่นก็ได้นะ ที่ว่าเราทำงานซ่อมนะเราจะมาเจอสายแพเหล่านี้นะครับ อันนี้ต้องระวังนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะ เอ่อมันมันเป็นพลาสติกที่ว่าบางบางๆนะครับ บางๆ แล้วก็จะมี จะมีตัวล็อกอยู่ แล้วก็จะมีตัวพลาสติกตัวนี้มันชอบหายนะครับ เป็นนะครับสายแพแบบยืดหยุ่นนะครับ Flexible นะครับ Flexible นะครับ Cable มันจะหรือเรียกว่า FFC นะครับ มันที่ใช้ในตัวในโน้ตบุ๊กนะครับ มันจะมีอยู่สองอย่างที่ผมเจอมานะ จริงมันมีเยอะนะ อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งนะครับ ที่คุณแกะมาคุณต้องเจอนะนะครับ อย่างน้อยเนี่ยมันคุณจะต้องไปเจอในส่วนของคีย์บอร์ดนะ อันนี้นี่ผมแกะมาแต่ว่ามันเป็นพวก mouse pad นะครับ ตัวนี้นะครับ ซึ่งมันจะไปต่อกับตัว motherboard นะครับ มันจะมีตัวล็อกอยู่ ปัญหาคือนะครับ บางครั้งนะครับ มันชำรุดนะครับ มันชำรุดเรื่องด้วยอะไรก็แล้วแต่เราทำหลุดเองหรือปลายมันแตกนะครับ ปลายมันแตกเนี่ย ถ้าหากว่าท่านซ่อมมันไม่ได้นะครับ ก็ขอให้ซื้อเส้นใหม่เลยนะครับ เพราะว่าค่อนข้างจะทำยากนะครับ ปลายแตกแล้วก็เราต้องตัดออกมานะครับ ตัดออกมาหรือเฉือนออกมา แล้วก็ทำให้เป็นลักษณะแบบนี้นะ แล้วก็ทำตัวล็อกให้เหมือนเขานะครับ มันจะอยู่ในวงจรพวกนะครับ ที่กินกระแสไม่สูงนะ หรืออยู่ในวงจรพวกที่มันต้องการความเคลื่อนไหวตามเช่นหัวปรินเตอร์อย่างเงี้ยนะครับ ในส่วนของที่เจอนะครับใน motherboard โน้ตบุ๊กนะครับ มันจะอยู่ในส่วนใหญ่จะเป็นสวิตช์ปิดเปิด อันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ มันจะอยู่ในสวิตช์ปิดเปิดเนี่ยแบบนี้นะครับ บางครั้งมันก็จะต่อแบบที่เรียกว่าต่อแบบด้านเดียว มันจะต่อแบบด้านเดียวนะครับ การแกะตรงนี้ต้องแกะด้วยความระมัดระวังนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันหัก บางตัวก็ต้องงัดออก เปิดออกมาเป็นเปิดออกมานี่นะ อันนี้เป็นแบบด้านเดียวนะครับ เป็นแบบด้านเดียว และนะครับ มันก็มีไซส์ส่วนใหญ่ที่ใช้กันนะ มันจะมีไซส์อยู่สองไซส์ นี่ก็คือมันจะเป็นระยะพิษนะครับ ระยะพิษก็คือระยะปลายระยะของความห่างของ ของตัวนำสัญญาณนะครับนี่อันนี้ อันนี้คือ ศูนย์จุดห้า อันนี้คือหนึ่ง ไม่เหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนกัน เวลาเลือกซื้อนะครับ ให้ดูด้วยว่าระยะ สายของคุณน่ะ มันเท่าไหร่ ไปดูในในเนี้ย มันจะไม่ได้อะไรขึ้นมาเลย มันแค่บอกว่ามันทนแรงไฟเท่าไหร่เท่านั้นเองนะครับ ที่มัน ที่มันสกรีนติดตรงเนี้ยนะครับ มันก็แค่บอกคุณสมบัตินะครับ มันไม่มีอะไร มันแค่บอกคุณสมบัติว่าโอเค มันทนแรงไฟได้ หกสิบ โวลต์นะครับ แปดสิบ องศานะครับ มันก็เขียนจะคล้ายๆกัน มันจะแยกไม่ออกนะครับ รหัสก็เห็นไหมครับ รหัสก็ตัวเดียวกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปสั่งซื้อนะครับ ต้องสั่งดูดูปลายหัวมันด้วยนะครับ ว่าขนาดเท่าไหร่และนะครับ เป็นแบบชนิดไหนนะครับ อันนี้เป็นแบบ Type A นะครับ คือมันจะหัน คือสองฝั่งมันจะตรงกัน แล้วก็มันจะมี Type B ก็คือมันจะมีฝั่งตรง ตรงด้านนี้และฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นตัวแบบนี้นะครับ มันจะสลับกัน ต้องดูให้ดีนะ เพราะว่าถ้าคุณสั่งไอ้เส้นนี้มานะ มันใส่ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเวลาไปสั่งซื้อออนไลน์เนี่ย บางครั้งมันจะบอกให้เราเนี่ยเป็น Type A Type B นะครับ หรือชนิดความกว้างเนี่ยเท่าไหร่ เพราะว่าอย่างน้อยนะคุณต้องเจอแน่นอนในกรณีที่ว่ามันเสียนะ สายแพรสวิตช์กดไม่ติดนะครับ บางทีมันใช้มานานเนี่ย พอมันใช้มานานนะครับ ตรงเนี้ย ตรงขอบของตรงนี้นะครับ บางทีเนี่ยเราใช้มานานนะครับ แล้วก็ประมาณสี่ปีห้าปีเนี่ยมัน มันแตกนะครับ มันร้าวข้างใน บริเวณข้อข้อต่อมันเนี่ยมันร้าวด้านในนิดเล็กมากนะครับ ขยับมันมันถึงจะติดเนี่ย มีนะบางอุปกรณ์บางตัวนะคุณต้องเปลี่ยนสายแพรอะไรอย่างมันถึงจะหายดังนั้นมันก็จะไม่หายนะครับ นี่ผมมีไว้เยอะแยะเลยนะครับ บางครั้งก็เอาไว้สายพวกนี้นะมาทำแต่วิธีการซ่อมก็มีนะครับเนี่ย สายถ้ามันแตก หัวมันแตกหัวมันบานนะครับ แต่ค่อนข้างจะต้องฝึกฝนนิดนึงนะครับ ทีนี้มาดูเดี๋ยวผมจะเล่าอะไรให้ฟังนะครับ เป็นเกร็ดความรู้มันดีกว่านะครับ เพราะว่าผมจะเน้นเรื่องพื้นฐานเป็นหลักนะครับ ผมจะไม่เน้นให้คุณไปลุยซ่อมอะไรเงี้ย ก็ก็มีบ้างครับคลิปลุยซ่อมแบบนั้น ก็มีบ้างครับ ในช่วงเวลาที่ว่าว่างๆนะครับ ผมจะมาทำคลิปซ่อม เพราะโดยปกติหน้าที่หลักแล้วเนี่ย ก็ไม่ได้อยู่ตรงแผนกซ่อมนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะดูแลในส่วนของระบบ พวก network มากกว่านะครับ ในส่วนของทางด้านซอฟต์แวร์เนี่ย แต่ส่วนนี้ก็มาเยอะนะครับ เครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ย บางทีก็จะเป็นลักษณะว่า เป็นงานตรวจรับมากกว่านะครับ คือดูตรวจรับภายในนะ จะมีงานซ่อมก็มีบ้างเป็นปะปายนะครับผม เดี๋ยวขอยกตัวอย่างนะครับ อยู่ในปรินเตอร์นะครับ แบบ หัว dot matrix นะครับ ตอนนี้กำลังทำงานอยู่ ซึ่งผมจะต้องมาทำความสะอาดแล้วก็ดูหัวพิมพ์เป็นประจำนะครับ ปกติ ตัวนี้เป็นขอยกตัวอย่างนะครับ ก็คือ Flexible Cable นะครับ มันเรียก FFC นะครับ เป็นสายแพสีขาว มันซึ่งมันสามารถพับได้อย่างที่เห็นนะครับ แล้วมันก็เคลื่อนที่ได้ด้วยนะครับ มันจะใช้ในส่วนของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มากมายนะครับ มันเหมาะสำหรับตัวที่กินกระแสต่ำๆนะครับ บางทีก็จะไปเจอนะครับ มันมันไปกิน ใช้ในระบบจ่ายไฟก็มีนะ ผมยังเห็นอยู่เอ๊ะเขามาออกแบบไว้เพื่ออะไร มีหน้าละสายมันถึงกรอบ บางทีไปดูกล้องนะครับ ไปซ่อมกล้องเนี้ย แล้วคุณไปเจอสายแพนี่มันขาด โอ้ มันเอาตัวนี้ส่งขับมอเตอร์เนี่ยมันก็พังไวอยู่แล้วนะครับ ทีนี้มาดูว่านะครับ ที่เราจะไปซื้อกันนะก็คือหนึ่งครับ ความยาวของสาย ใช่ไหมครับ แล้วก็ประเภทของสายใช่ไหม ด้านบนนะครับ ตัวเนี้ย ด้านบนตัวเนี้ย คุณเห็นว่าจะมีปลายแถบพลาสติกที่มันเป็นฉนวนในสองสองด้านแล้วคือ แบบเนี้ย แบบตรงกันนะครับ คือเรียกว่า Type A ตัวนี้ Type A นะ ส่วนอีกด้านหนึ่งครับ คุณจะเห็นว่ามัน มีแถบพลาสติกนะครับ เป็นที่เสียบเข้าอยู่กับตัวล็อกด้านเดียวนะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นตัว ตัวนำกระแสไฟฟ้านะครับ เป็นทองแดงครับ มันไม่ใช่ทองแดงครับ เป็นแค่เป็น เป็นตัวนำไฟฟ้านะครับ เนี่ยมันจะพลิกด้านกันสังเกตดูให้ดีนะว่าสายคุณเป็นแบบไหนนะครับ ถ้าว่าว่าถ้าคุณหงายมาปุ๊บนะครับ คุณเห็นลายทองแดงแบบนี้เหมือนกันแสดงว่าเป็น Type A แต่ถ้าคุณเห็นว่ามันอยู่คนละฝั่งนะครับ ก็เป็น Type B นะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่ผมเจอนะคือมันเป็น Type A Type B ก็มีบ้างนะครับ เวลามันเสียก็ต้องซื้อให้ตรงกันนะครับ อันนี้คือ ประเภท ที่เราต้องดูนะครับ ลำดับถัดมานะครับ ก็มีเรื่องของระยะ ของ ตัวนำสัญญาณตรงนี้นะครับ มันจะมีอยู่สองอย่างที่ใช้ใน motherboard โน้ตบุ๊กก็คือมีหนึ่งมิล ครับหนึ่งมิล กับ ศูนย์จุดห้า หนึ่งมิลกับ ศูนย์จุดห้า แล้วก็คุณก็นับ จำนวนนะครับ pin ของมันเนี่ยกี่ pin สิบสอง pin ใช่ไหมครับ ยาวเท่าไหร่นะครับกว้างเท่าไหร่ ยี่สิบสี่ มิล คุณก็รู้แล้วว่าโอเคเราต้องซื้อ สายนะครับ เอ เอฟ ซี เนี่ยของ นะครับสีขาวนะครับแล้วก็เป็นของ Type A หรือ Type B นะครับสังเกตไว้ดีนะ ระยะพิษก็คือหนึ่งมิล นะครับ ยาวเท่าไหร่ตามที่เราใช้เลยนะครับ ถัดมานะครับก็เป็นแบบลักษณะ ศูนย์จุดห้า มิล ตัวนี้มันจะเล็กนิดหนึ่งนะครับ มันจะเป็นนะครับ มันจะเป็นสายเล็กๆนะครับ แล้วก็ดูด้วยว่ามันเป็นแบบ Type A Type B นะครับ บางอย่างนะครับมัน มันก็จะทำลักษณะว่าแปะติดกับตัวปริ้นนี่มาเลยครับตัวนี้ยากนะเวลาคุณจะแกะมันออกมานะ แล้วก็ใบบัตรกีบางครั้งก็ต้องซื้อเป็นอีกประเภทหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นสายอีกประเภทหนึ่ง ถ้ามันหาไม่ได้อาจจะต้อง ใช้พวก Type A Type B เนี่ย เอามาแปลงเอานะครับแต่ว่ามันค่อนข้างจะยากนะครับตรงนี้ บัตรกีก็ยากครับมันเล็กนะครับ มันก็นะครับผมก็มาสรุปเป็นนะมันจะมีอยู่ประมาณถึง Type G นะเนี่ย มันขึ้นอยู่ลักษณะว่าเป็น ลักษณะตัว โครงสร้างของเขานะครับเนี่ย Type A เป็นยังไงนะครับ Type B เป็นยังไงนะ Type C นะครับ Type D Type E Type F นะเดี๋ยวมาดูตัวอย่างนะเพราะจะงงนะ ที่เห็นก็คือ Type A เป็นแบบนี้นะครับแต่ที่ผมบอกว่า เออมันจะมีนะครับตัวพลาสติกเนี่ยอยู่ด้านเดียวกันแล้วก็มีแผ่น ตัวนำเนี่ยอยู่ด้านเดียวกันอันนี้ก็อยู่คนละฝั่งกันนะครับ ไอ้ตัวนี้ก็จะมีตัวเสริมเข้ามานะครับเนี่ยที่พลาสติกยื่น มันจะมี slope ขึ้นมานิดนึงแล้วก็ทำให้สายมันแข็งขึ้น ตัวนี้ก็เหมือนลักษณะเป็น Type B นะครับลักษณะสายมันจะแข็งขึ้นบางทีบางครั้งบนหัวมันเนี่ยครับเป็นโลหะนะ พวกอ่าเป็น สายแพรของ คีย์บอร์ดพวกนี้นะครับคีย์บอร์ดบุ๊กอ่ะ มันจะเป็นหัวแบบ อ่าเป็นหัวเหล็กนะครับ บางทีแม้กระทั่งอ่าเป็นสายที่ว่าเป็นสายนำสัญญาณนะครับ มีหลายประเภทนะครับตรงนี้เนี่ยเป็น อย่างในนี้นะครับที่ว่ามันไม่มีฉนวนนะครับอย่างที่ผมเป็นยกตัวอย่างเมื่อกี้เนี่ยที่มันปัดกีติดกับปิ้นก็คือเป็นประเภท E นะครับ E ตัวนี้ก็จะเป็นตัวล็อกครับแล้วก็เป็น Type F นะครับ เป็นพลาสติกตัวล็อกแล้วก็ตัวนี้เป็นแบบโล่งๆอันนี้ต้องเอามาบัดกรีเองนะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะว่าอ่าเป็นแถบ แล้วก็มีตัวล็อกนะครับ ครับตัวนี้ก็เป็นลักษณะว่ามัน ประมาณประมาณ สี่ประมาณหลายชนิดอยู่เหมือนกันครับประมาณหกเจ็ดชนิดนะครับตัวเนี้ยเยอะนะครับแต่ส่วนใหญ่ที่ใช้กันก็มี เอ บี เท่านั้นเอง คุณจำแค่ เอ บี ก็พอนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าในในเน็ตที่เขาขายกันนะมันมีอะไรกันบ้างนะครับ มา search หาใน Google นะครับสายแพรพิมพ์ว่าสายแพรก็ได้นะครับ นี่ผมพิมพ์ภาษาอังกฤษไปนะครับ ดูนะครับมันมีเยอะมาก ทีนี้สายของเรานะเป็นแบบประเภทไหนนะครับ ต้องดู ให้ดีด้วยนะครับ พอสั่งผิดมาแล้วเนี่ยมันจะใช้ไม่ได้นะครับเสียเวลาด้วย อ๋อเนี่ย เป็นประเภทนี่อีกประเภทหนึ่งนะครับเนี่ยมัน มันเอามามัดรวมกันนะครับเพื่อจะไป อยู่ บนตัวมันไม่มันไม่เกะกะไง เขาก็เลย จับมากรีดแล้วก็มัดรวมกันไว้แบบนี้นะครับ ถ้าอยู่ในดูใน AliExpress นะครับก็จริงๆไม่จำเป็นครับซื้อในตัว Shopee หรือ Lazada มันก็มีนะครับ ทีนี้พอเรามาดูนะครับรู้เราคลิกเข้าไปเราเราคำนวณแล้วแหละว่าเราจะใช้แบบ สายแบบนี้นะครับ เป็นสายแพรต่อนะครับตัวแพดของ โน้ตบุ๊กนะครับมันอาจจะขาดหรือจะเสียไปนะครับ เราก็ต้องมาดูว่านะครับ ที่คุณใช้อ่ะมัน มันกี่ขานะครับ คือมันกี่พินว่างั้นเถอะ สี่พินนะครับ สี่พินหกพินนะครับซื้ออย่างต่ำ สิบชิ้นนะครับ เนี่ยที่ผมซื้อมาก็ ซื้อยกมาเลยสิบชิ้น แล้วเขาจะบอกด้วยนะครับเนี่ย ศูนย์จุดห้า พิชนะครับก็คือไอ้ตัวที่ ระยะของ ของตัวทองแดงครับเนี่ยของตัวทองแดงที่มันอยู่ข้างในเนี่ยเนี่ยตรงนี้นะครับเนี่ยว่ามัน เท่ากับ ศูนย์จุดห้า นะครับ ศูนย์จุดห้า กี่ขาจำนวนขาตามนี้เลยนะครับบางครั้งเขาก็จะเป็นลักษณะว่า บอกเป็นความยาวความกว้างของสายมาเลยนะครับ สมมุติว่าเข้าไป เข้าไปดูใน Shopee ก็ได้ นี่นะเขาจะบอกว่าเป็น ศูนย์จุดห้า นะครับ บางครั้งนะไปที่ร้านบางร้านนะ คุณอาจจะไปเจอว่ามันเป็น หนึ่งนะครับ เป็นหนึ่ง เนี่ยอย่างสายพวกนี้เนี่ย มันเป็นหนึ่งนะ บางทีสั่งมามันจะ คนละเรื่องกันเลย มันใช้ไม่ได้นะครับ คือสายมันเส้นมันใหญ่ครับตัวเนี้ย ส่วนใหญ่มันจะมันจะไปต่ออยู่กับตัวหัว ปรินเตอร์นะครับ อันที่เป็น ศูนย์จุดห้า ต้องดูให้ดีเลยนะครับว่า เป็นประเภทอะไรแล้วอีกอย่างหนึ่งครับ ที่คุณซื้อมาน่ะ ชนิดอะไรครับ ชนิด A หรือเปล่า แล้วนี่เขาเอา ชนิดแบบยอดนิยมอ่ะ ชนิด A แต่ถ้าคุณ ใช้ B หรือว่าชนิด B เดี๋ยวคุณไม่สั่งเนี่ย มันก็ผิดนะครับ เพราะว่า มันจะอยู่นะครับ ต้องดูให้ดีเห็นไหมครับ ตรงเนี้ยมัน ฝั่งนี้กับฝั่งปลายต้นกับปลายเนี่ยมันเหมือนกันนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ถึงแม้ว่าสมมติว่าผมสั่งระยะพิษเนี่ย ศูนย์จุดห้า นะครับ แล้วพินของผมใช้ ยี่สิบ พิน มันจะกว้างกว่ามัน สิบ มิลก็คือ หนึ่ง เซนนะครับ ตัวนี้กี่ขาเนี่ย ตัวนี้น่าจะประมาณ ยี่สิบสี่ นะฮะ ยี่สิบสี่ สายพวกนี้นะครับ สักวันนะมันก็ต้องเจอว่ามันขาดนะครับ เราก็ต้องนะครับหาซื้อมาเปลี่ยน มีมากมายนะครับ มีมากมายเยอะแยะนะครับ ประเด็นสำคัญคือ สั่งให้ถูกนะครับ อันนี้มันเส้นใหญ่นะครับ เขาบอกว่านี่เลยเขากำหนดเลยครับ หนึ่งจุดสองเจ็ด นะครับ ไม่รู้จริงว่าส่วนใหญ่ก็คือหนึ่งนะครับ เนี่ย เป็นไทป์แบบ ต้องดูให้ดีว่ามันไทป์อะไรด้วยนะครับ เนี่ย อันนี้เป็นแบบ ไทป์ A ครับ ไทป์ A สั่งผิดสมมุติของคุณเป็นไทป์ B อย่างเงี้ย แต่ว่านานๆคุณจะมาเจอพวกไทป์ B เนาะ สั่งผิดมามันก็ใช้ไม่ได้นะครับ ใช้ไม่ได้เลยแหละครับ มันไม่ตรงกัน ส่วนตัวนี้มันเป็นหัวเหล็กนะครับ หัวเหล็กเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นของ บางทีก็เป็นจอนะครับ ไปต่อกับของเจ้าตัวจอภาพ ปลายนี้มันจะเป็นเป็นเหล็กนะครับ เป็นอีกประเภทหนึ่งนะครับ ก็อยากจะ เวลาสั่งซื้อมาเปลี่ยนนะครับ ก็สังเกตดูให้ดีด้วยนะครับ เดี๋ยวคุณจะ สั่งมาผิดนะครับ ครับก็เล็กๆน้อยๆนะครับ จาก ช่างกระชอนนะครับ ที่จะมาฝากเพื่อนช่างทุกคนนะครับ โอเคครับ ก็ฝากด้วยนะครับผม สวัสดีครับ